ช่อ
เดี๋ยวหนูหาเพลงให้นี่ให้พี่อยู่ ใจเย็นก่อน
แพ้ช่อไง
ครีมครีมจ๋าครีมครีมอย่าเพิ่งหลับสิครีม
ขอบคุณค่ะพี่เครือ
มะนาวอยากฟังอีกแล้วอ่ะ
ร้องเพลงเมื่อกี้ไม่น่าจะหลับนะเพลงเมื่อกี้นี่คือน่าจะตื่นแล้วก็นอนไม่หลับเลย
ขอบคุณนะจ๊ะตัวเอง
สวัสดีนะคะ48896ฮัลโหล มะนาวไปอาบน้ำไปจะได้ไปขึ้นโรง
อันนี้ดอกไม้ยังไม่หมดอีกเหรอแม่
เราชอบขี้เกียจนะเราอ่ะ
จ๋าสวัสดีครับ
ให้กี่ดอกเนี่ยโอ้โหเยอะ
เฮ้ยตายทั้งเป็นมาง่ายสุดแล้วเพลงเนี้ย
ตายทั้งเป็นร้องไงวะ
หนูว่าพี่น่า จะเข้าอยู่นะ
ตายทั้งเป็นมันร้องไงวะ เอาเพลงเศร้าๆอ๋อเพลงเศร้าๆชอบเพลงเศร้าๆใช่ไหมโอ้เพลงนั่นน่ะพี่เลยตายทั้งเป็นมันร้องไงวะ
หมดยังหมดยัง ทำไมไม่กดทีเดียวเอ้า
ค่อยร้องก็ได้เอาที่ยุทธขอก่อนมาเพลงเศร้าๆ
กดทีเดียวไม่สนุกต้องอย่างนี้
ตายทั้งเป็นตายทั้งเป็นมันร้องยังไงคุณพี่น่ารักกรุบกริบค่ะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เงินทองตายหายจะห้ามทองตาย
อยู่ไปนานๆก็จะบอกว่าวีเจเป็นบ้าหรือเปล่า
แต่ว่าเสียเธอไปจะตายดุดคนหัวใจต้อง
โอ้พูดร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้เพลงนี้ร้องไม่ได้
หมดแล้วมันกดไม่ได้
จริงเหรอมันไวไปเหรอ
เคยฟังอยู่เคยฟังอยู่เออเคยฟังอยู่ตายทั้งเป็นได้แค่นี้แหละ
กดไม่ได้คืออะไร
แล้วพี่ขึ้นตอนไหน
มันค้างเหรอ
เสียงเพราะโอ้ขอบคุณครับผมเล็บสวยโอ้เสียงโอ้ขอบคุณครับผม
ทุ่มครึ่งมั้ง
สวัสดีค่ะสวัสดี user ใหม่ด้วยนะคะ
ทำไมเธอจะให้ฉันขึ้นทุ่มหนึ่งพร้อมเธอเหรอ
กรุบเออกรุบ
มันค้างเหรอแบงค์
ปกติ
หรือ
กรุบทุก
ฉัน
ยังไง
งาน
ขึ้นทุ่มครึ่งไง
กดรัวๆมันค้างใช่ไหม
พี่นี่คือแบบพี่แบบเป็นอาหารว่างได้เลยอ่ะ Hello welcome
มันจะเป็นร้อยดอกแล้ว
ไปจะขึ้นทุ่มหนึ่งไม่ก็ปกติ
เพลงเสาๆเพลงยังวะ
กดไปก่อนได้ไหมอย่าไปเข้าห้องน้ำก่อน
ฉันน่ะ ขึ้นทุ่มครึ่งถูกปะ
ฝากห้องกันด้วย
แต่มะนาวอะชอบ
เพลงเศร้า
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
ขึ้นตอนเย็น
ๆอ๋อเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
ตอนเย็นถึง ไอเนี่ยถึงทุ่มประมาณทุ่มปะ
อ๋อบอกว่ากลุ่มจะเถียงนะได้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 พี่ไม่เถียงพี่ไม่เถียง
เราก็จะสวนกันตลอดเลยเว้ย
พี่ไม่เถียง
ทุกคนถ่ายวิดีโอใครอยากถ่ายถ่ายถ่ายเลยเอาเลยตัดเลยตัดสิ
เตรียมลงกลุ่มไลน์ได้เลยฮะทำไม่ข่าวไม่ข่าวไม่ได้ต้องข่าวนะ ต้องข่าวเลยฮะ ข่าวไม่พอฮะหมดกระป๋อง
แป้งอะไรยังไม่ข่าวเลยอะ
นั่นเลยเอาหมดกระป๋องอ่ะ เอาฮะไม่พอฮะไม่พอ
มาเอาอีกไหมเอาอีกไหมพอยังยัง
ไม่พอไม่พอไม่พอ ไม่ขาวเลยแป้งอะไรวะนะ นี่ถ้าขาวต้องออกอย่างนี้ขาวแป้งขาวอ่ะ
คะ
นี่ได้ขาวมันต้องทำแบบนี้
ไหนพี่ทำให้หนูดูเออโอ้ต้องอย่างนั้นเหรอคะ ต้องอย่างนั้นเหรอคะพี่เอกอ๋อได้ได้ได้อยู่ดูทำตาม
นี่ เออ ไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนั้นมันผิด
ยังไงคะยังไงคะทำให้หนูดูไหม
ทำอย่างนั้นเนี่ยมันต้องทำอย่างนี้เอาอยู่ในอุ้งมืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาหน้าปก
ยังไงนะคะพี่ อ๋อค่ะค่ะ อ๋อ อ๋อ <laughs> ขออีกทีขออีกทีได้ไหมพี่เมื่อกี้ดูไม่ทัน
เนี่ยแบบนี้ ดูไม่ทัน
เมื่อกี้ดูไม่ทันค่ะ
อีกทีนึง โอ้เป็นผู้สร้างเราต้องเป็นผู้นำจริงๆนะ
อีกทีนึงค่ะอีกทีนึง
การทำโทษเขาไม่ทำงั้นเขาต้องทำอย่างนี้เอาแป้งใส่อุ้งมืออย่างนี้นะเอาแป้งใส่อุ้งมืออย่างนี้นะ
ยังไงคะ อ๋อใส่อุโมงค์น้ำอีกน้ำตาลละ
ของมืออย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ของมืออย่างเงี้ยแล้วก็หน้าโปะเลยหน้าโปะ
อ๋อ มามาโอ้ทำแล้วโอเคค่ะมา
ขาวหรือยัง
ข่าวยังข่าวยัง
ไม่ขาวอ่ะ
ไม่ข่าว จะชุบแป้งทอดแล้วนะพี่
เดี๋ยวตกลงไปทางนู้นผิดไปทางนู้นโดนทำโทษไปทางนี้วะเนี่ย นะไม่ตกลงไปทางนู้นโดนทำโทษไอ้ทางนี้โดนทำโทษปะ เอาใครก็ได้ช่วยตอบที่
ข่าวแล้วข่าวแล้วมา ไม่เหมือนนั่นเลยอะ
แว่นก็ไม่มีด้วยเอา เอา ทุกคนข่าวยัง
ได้ไอได้ไอ
ข่าวยังครับ
พอดีเลย
ฝั่งนี้ชนะนะฮะฝั่งนี้ชนะนะฮะฝั่งนี้ชนะนะไม่ใช่ไปนะ
โอเคค่ะ ค่ะฝั่งนี้แพ้ค่ะฝั่งนี้แพ้ค่ะหน้าขาวเห็นไหมเห็นไหม
ฝั่งนู้น
โอ้ฝั่งนั้นยังสะอาดอยู่เลยอะค่ะ
คนแพ้หน้าขาว คนนู้นฝั่งนะ
ฝั่งนั้นยังสะอาดอยู่เลยค่ะนะ ไม่บอกตั้งแต่หน้าด้วยนะ ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะพี่เอก เสียงพี่หายอะค่ะ เสียงหายค่ะเดี๋ยวอิงปิดเสียงเพลงก่อน
ของใครหาย
อ๋อได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินยัง
เพลงครบ อ๋อขอดูข้างล่างเลยค่ะ
ขอดูข้างล่าง
ค่ะข้างล่างเป็นยังไงคะ
ได้ ใช่สิคะ
อ๋อต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่สิคะ
อ๋อ ต้องแต่งหน้าด้วยไหมคะ
มันต้องคิ้วดำๆแล้วปากแดงๆด้วย
อ๋อมันทำยังไงอะคะพี่มันเต้นยังไง
ทำยังไง เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมน้อง
มันเต้นยังไงอะ
อ่ะ หัวแฟมหายอ่ะไอคนที่บอกให้เราแต่งมันหายอ่ะแล้วดูดิโคตรทรมานเลยไปจะหาเจอไปจะใส่เข้าเนี่ยไอเราก็ไม่เคยใส่คือเป็นผู้นำให้น้องๆมึงดูให้กูนำอะไรกูเนี่ย
แต่งเต็มยศแล้วหาย
เหนื่อยแต่งตั้งนานก็เหนื่อยนะ กว่าจะใส่เข้ากว่าจะโหเดี๋ยวก่อนไอตอนถอด
สวัสดีจ้าเนท
ไอตอนถอดออกเนี่ยจะทำยังไง
พี่ใส่อะไรพี่ถอยแล้วค่ะ
ใครเป็นคนแนะนำ ใครมาใส่
ใส่กันหน่อย
อ๋อ ชุดของพี่สาวของที่ใหญ่ไม่นี่เขาห่วงด้วย